แค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการคืนความสุขให้กับคนในชาติครั้งที่ 9 เราพบกันมา เป็นระยะเวลาที่พอสมควรนะครับวันนี้ก็ขอรบกวนเวลาเร็วขึ้น และเราได้มีการพูดคุยกันมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณทุกคนที่ได้กรุณา เสียสละเวลาในการติดตาม ฟังคำชี้แจง แล้วก็ได้ไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆทราบด้วย ผมทราบจากในสื่อใน สิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับก็มีการที่เอาคำพูดคำจาของผมเนี่ยไปแพร่ ให้ทุกคนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดการสื่อสารสองทาง ที่ผ่านมาในอดีตนั้นอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยลักษณะนี้มาเท่าที่ควรนะครับวันนี้เรา อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเพราะนั้นก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องให้ต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมไม่ได้มุ่งหมาย จะไปบังคับให้ใครต้องเชื่อต้องคิดเหมือนกันเหมือนกับคสช.ทุกอย่าง ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนน่าจะแยกแยะออกได้ว่าที่ผมพูดไปแล้วนั้น อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรที่เป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ เว้นแต่ จะไปตีความหมายเป็นอย่างอื่นนะครับ อย่างที่เรียนไปแล้วว่าระยะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวัน อันเป็นมงคลยิ่งสำหรับคนไทยนะครับคือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 นี้ อยากให้ทุกคนช่วยกันทำสิ่งดีๆแล้วก็ตั้งจิตปรารถนาดีๆให้กับประเทศชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ในวาระมหามิ่งมงคลของชาวไทยอย่างเช่นทุกปีที่ผ่านมาปีนี้อยากจะขอให้มากขึ้นอีกนะครับ และวันนี้ทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จมาประทับที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ผมอยากจะกล่าวถึงเรื่อง การสื่อสาร นะครับทั้งในระบบนอกระบบในโซเชียลมีเดีย โลกส่วนตัว ของแต่ละคนซึ่งมีความเชื่อในคนละอย่างสองอย่างกันไปเนี่ยนะครับผมทบทวนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในอดีตนั้นที่ผ่านมาแม้กระทั่งในปัจจุบัน ก็ยังมีการกล่าวอ้างทำให้สถาบันเสียหาย ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ทำความชี้แจงเข้าใจนะครับ การที่มีคำกล่าวอ้างว่าประเทศเรานั้นเป็นประเทศที่มีศักดินามีไพร่มีอำมาตย์ความจริงแล้วเราไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเราเลิก กันมาตั้งนานแล้วตั้งสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานเลิกทาสไปตั้งนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังคงใช้คำเหล่านี้อยู่ผมถือว่าดูถูกคนไทยทั้งประเทศเราทุกคนมีความเท่าเทียมเสมอกันในความเป็นมนุษย์ในความเป็นคนนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างก็ด้วยชาติกำเนิดอาชีพรายได้ระดับคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ก็อาจจะด้วยเหตุผลหลายประการ ประการสำคัญก็คือว่าประเทศของเรานั้นเป็นประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตย ไม่ได้เป็นระบบสังคมนิยมหรือการปกครองแบบอื่นใด ดังนั้นขีดความสามารถในการแข่งขันการประกอบอาชีพ การเข้าถึงแหล่งทรัพยากรอาจไม่เท่าเทียมกัน เรามีพื้นฐานต้นทุนที่ต่างกัน แต่มันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับ ต้องพยายามลดความเหลื่อมล้ำเหล่านั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปอ้างว่าเป็นเพราะสิ่งโน้นสิ่งนี้หรือโทษสถาบัน หรือเรื่องของอำมาตย์ไพร่หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมว่าเป็น ความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ ปัจจุบันนั้นอำมาตย์มีอยู่ก็คือข้าราชการ นะครับ ทุกคนนี่ทำหน้าที่ดูแล แผ่นดินดูแลประชาชน แทน สถาบันแทนพระวงศ์พระมหากษัตริย์ สถาบันจะต้องทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง ท่านได้ทรงมอบพระราชอำนาจทั้งบริหารนิติบัญญัติตุลาการ ให้กับรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมา เพื่อมาใช้ในการบริหารประเทศ พระองค์ทรงอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับเห็นได้ว่าทรงโปรดเกล้าพระราชทาน อะไรก็ตามก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ หรือจารีตประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาลซึ่งน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือ ขอความเข้าใจ นะกรุณาอย่านำสถาบันลงมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอีก นั้นอย่าไปโทษในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง นะครับ ผู้รับผิดชอบทุกรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศก็ต้องมีประสิทธิภาพ ให้มากขึ้น สิ่งที่ผ่านมามันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการปฏิรูปไงครับนะเพื่อให้การบริหารราชการโดยใช้พระราชอำนาจเหล่านั้นเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล หลักธรรมาภิบาลดังกล่าวนั้นจะประกอบด้วยหลักการ 6 ข้อด้วยกัน ได้แก่หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบตรวจสอบได้ หลักความคุ้มค่า และหลักคุณธรรม จะเห็นว่าครบนะครับ ครบที่จะต้องบริหารราชการแผ่นดินให้ตามนั้น มันก็จะไม่เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นมาอีก วันนี้รัฐบาล หรือแผนพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ แผนที่ 11 นะก็ได้เพิ่มเติมได้นำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ลงมาด้วยในการบริหารการแผ่นดินนะครับบรรจุไว้ด้วย เพราะฉะนั้นการปฏิรูปในครั้งนี้ก็น่าที่จะเป็นการนำทุกเรื่อง ที่ต้องปฏิรูป ให้ไปสู่การมีธรรมาภิบาลอย่างแท้จริง เพื่อดูแลให้การบริการทุกสุขของประชาชนได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน การปฏิรูปคนนั้นมีความสำคัญมากที่สุดนะครับ เพราะคนนั้น ประกอบไปด้วย หลายพวกหลายฝ่ายหลายศาสนา นะครับ หลายระดับ ความเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละฝ่ายก็จะมีค่านิยมที่แตกต่างกันออกไป มีทัศนคติที่แตกต่างกันออกไป ผมเคยเรียนไปแล้วว่าการศึกษานั้นจะเป็นบ่อเกิดของปัญญา หากการศึกษาไม่สร้างคน ครอบครัวไม่มีเวลาขาดความอบอุ่น ครู ไม่มีกำลังใจในการสอนไม่มีประสิทธิภาพ เราก็จะได้นักเรียนหรือได้นักศึกษาหรือได้ผู้ที่จบการศึกษาไปเป็นคนที่คิดไม่ทันเขา ไม่มีวิสัยทัศน์ รับมือกับภัยคุกคามรูปแบบเก่าและใหม่ไม่ได้ แล้วก็ก้าวไม่ทันตามวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของโลก ประเทศไทยจะไปอยู่ตรงไหนครับ ก็ต้องกลายเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาในโลกใบนี้อยู่ตลอดไป ถอยหลังไปเรื่อยๆเพราะความขัดแย้งความเห็นแก่ตัวไม่สุจริตแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ผมคิดว่าทุกคนที่เป็นคนไทยน่าจะคิดแล้วก็ใคร่ครวญเรื่องนี้ให้ดีนะครับมากกว่าประโยชน์ส่วนตนก่อนในเวลานี้ คนทุกคนนะมีทั้งส่วนดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะเอาส่วนที่ดีเนี่ยออกมาพบกัน ออกมาเจอกัน คนเลวคนผิดคนไม่ดี เราจะเอาอะไรมาตัดสินเขา บางอย่างอาจจะต้องใช้กฎหมาย บางอย่างสังคมช่วยกันตักเตือน ไม่สนับสนุนไม่ร่วมมือ เราคงใช้กันไล่ล่าฆ่าฟันกันไม่ได้ เพราะเรามีกฎหมายนะครับแล้วเราก็คงฆ่ากันได้ไม่หมดหรอกถ้าจะฆ่าคนไม่ดีแล้วก็นะฮะใช้กฎหมายสิครับ แล้วก็ใช้อย่างไม่เลือกปฏิบัติ เจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมต้องชัดเจน นะครับไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่ลำเอียงสร้างความไว้วางใจแล้วประชาชนก็ต้องร่วมในกระบวนการ นั้นด้วยให้การยอมรับนะครับอันนี้เราอยากจะให้ ทุกคนมุ่งตรงนี้นะครับทั้ง ประชาชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับ ผมได้ยินคำกล่าวว่าเราจะต้องทำลายระบอบต่างๆ นะครับ จะชื่อระบอบอะไรก็แล้วแต่ผมถามว่าไอ้ที่ผ่านมานั้นน่ะมันมี อะไรบ้างที่ทำให้เกิดระบอบเหล่านั้น ที่มันเกิดขึ้นมาก็เกิดด้วยคนด้วยระเบียบด้วยข้าราชการ หรือบางภาคส่วน บางคน นะครับรวมกับประชาชน ที่อาจจะไม่ดีนะครับคิดไม่ดีไม่งามกับ ประเทศกับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันก็ทำอะไรที่เอื้อประโยชน์ต่อกันไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้นำก็ตาม ถ้าคนเหล่านี้ มาร่วมมือกันในทำสิ่งที่ไม่เป็นความผิด นั่นก็คือระบอบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้ระบอบเหล่านั้นเกิดขึ้น เราก็ต้องไม่ยอมรับในกระบวนการที่ไม่ถูกต้อง เพื่อประโยชน์ของตนเอง จะได้ไม่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับวันนี้เรา หากเราต้องการจะขจัดระบอบที่ไม่ดีให้ยั่งยืนก็ต้องมาช่วยกันหาทางหามาตรการที่เหมาะสม โดยการเป็นประชาธิปไตย แบบไทยที่ใช้สติปัญญาของคนไทยร่วมกันแก้ไข เพื่อไม่ให้ใครมาทำให้เกิดขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเหมือนคนกลัวผีนะไม่เคยเห็นผีแต่ก็กลัวผีนะนั้นเราก็ต้องอะไรล่ะสวดมนต์ไหว้พระห้อยพระอะไรก็ว่าไปนะวันนี้เราก็ต้องมาแก้ไขในทุกมิตินะครับเพื่อให้เกิดการ